สวัสดีครับสวัสดี เช้าๆนะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีภารกิจนะครับต้องไป ตัดกระเจี๊ยบกันนะครับมาตัดตอนเช้าเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนนะครับผมก็ เดี๋ยวเรา เดินทางกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ชูหมังด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ก็จะมีแต่ป่าอ้อยนะครับ ก็ เป็นทาง ชนบทนะครับทาง บ้านนอกนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับผม ก็ถ้ามากลางคืนก็มีเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันไม่มีไฟนะครับแล้วก็มีแต่ ป่าอ้อยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับแต่ว่า ทางตรงนี้มันจะค่อนข้างขี้เหร่หน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมตัดไปเจอกันที่ ไร่กระเจี๊ยบกันเลยนะครับก็ทางนี้มันค่อนข้างขี้เหร่ นะครับมันจะถ่ายไปด้วยไม่ได้นะครับให้ดูทางก่อนนะครับที่จะเข้าไปข้างในนะครับ ค่อนข้างขี้เหร่นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ป่ากระเจี๊ยบกันนะครับ มาถึง ป่ากระเจี๊ยบกันแล้วนะครับ นี่แล้วก็มาถึงไร่กระเจี๊ยบกันแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราจะมาเกี่ยว กระเจี๊ยบกันนะครับ จะให้ดูนะครับดอกกระเจี๊ยบนะครับตัวอย่างนะครับ ดอกกระเจี๊ยบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะเกี่ยวไปนะครับ เราเกี่ยวดอกกระเจี๊ยบไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเอาเม็ดข้างในออกแล้วก็ไปตากนะครับพอตากแห้งแล้วเราก็สามารถเอาไปต้มนะครับเป็นน้ำกระเจี๊ยบดื่มได้นะครับผม นี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ไร่กระเจี๊ยบนะครับ นี่ครับใหญ่มากครับผม นู่นสุดนู่นเลยครับ พื้นที่ประมาณเก้าไร่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะครับเป็นของญาติกันนะครับ เขาทำไว้เยอะนะครับแล้วเขาก็ให้มาเราไปเกี่ยวอ่ามาเกี่ยวเอาไป ตากขายได้นะครับ นี่จะให้ดูดอกกระเจี๊ยบ ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับดอก แดงมากเลยครับ นี่นะครับ ดอกกระเจี๊ยบนะครับ เยอะมาก การเกี่ยวกระเจี๊ยบก็ไม่ยากนะครับ เราต้องใส่นะครับถุงมือนะครับ แล้วก็มีเคียวแบบนี้นะครับเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเลยนะครับ เวลาเราเกี่ยวนะครับเราก็นะครับจับอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ดึงเคียวนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็พอไปถึงเราก็จะไปตัดเอาเฉพาะดอกนะครับ นี่เราเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวใส่รถไปนะครับแล้วก็ ไปตัดออกนะครับที่บ้านนะครับแล้วก็แทงเอาเม็ดข้างในออกนะครับเม็ดข้างในนี่คือเราไปตากแห้งแล้วก็เอาไปปลูกได้นะครับมันจะมีเม็ดอยู่ข้างในนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเกี่ยวกระเจี๊ยบกันเลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ดอกแดงมากเลยนะครับนี่ นะครับ ดอกใหญ่มากนะครับเกี่ยวเหมือนเกี่ยวข้าวเลยครับ นี่นะครับ เราเกี่ยวเสร็จก็เอาไปใส่นะครับท้ายรถแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตัดเอาเฉพาะดอกนะครับแล้วก็ แทงเอาเม็ดออกนะครับ เยอะมากตรงนี้ดอกใหญ่มากนะครับ นี่ นะครับผม เห็นชัดไหมครับ นี่ ครับ ดอกกระเจี๊ยบงามๆนะครับ นี่นะครับก็ เกี่ยวกองไว้ก่อนนะครับ พอกองเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ ท้ายรถนะครับ อันนี้ดอกใหญ่เลยครับ ใหญ่มาก นะครับดอก แดงๆจะไว้ใจได้กานะครับ นี่นะครับ นี่มีแต่ดอก สวยๆเลยครับมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะครับกำนี้นะครับผม แล้วก็ใส่รถไปเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนว่าเต็มรถนะครับว่าเราจะเกี่ยวได้เยอะขนาดไหนวันนี้นะครับสู้ๆครับผม ตอนนี้ได้เต็มรถแล้วนะครับ เดี๋ยว กลับไปเจอกันที่บ้าน นะครับ เต็มหลังรถเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อครับผม นะครับ กระเจี๊ยบด้านหลังเต็มเลยนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจยามเช้านะครับ มาเกี่ยวกระเจี๊ยบนะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับยังเช้าอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ